คนถือหุ้นปะทะคนถือปืนโดยศิธาธิวารี นายพิธาคนธรรมดาเต็มขั้นประชาชนอุตส่าห์เลือกมาให้เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยถือหุ้นไอทีวีเพียง 0.0035% ถูกตรวจสอบจะเป็นจะตายกลัวครอบงำสื่อกลัวประชาธิปไตยไม่เป็นธรรมกลัวได้เปรียบการเลือกตั้งส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.อำนาจล้นฟ้าตัวเองอยากเป็นนายกรัฐมนตรีใจจะขาดสั่งลูกน้องถือปืนขับรถถังออกมายึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญทำลายประชาธิปไตยไม่ถูกตรวจสอบเพราะตั้งตนเป็นองค์กรอิสระเสียเองและออกกฎหมายอภัยโทษตัวเองเรียบร้อย อยู่มาเปลืองภาษี9ปียังทำทุกวิถีทางเพื่อจะสืบทอดอำนาจสืบแล้วสืบอยู่สืบต่อหลักการใดๆไม่ต้องพูดถึงสู้กันด้วยหลักกูและนิติสงครามผ่านทาง proxy warfare สงครามตัวแทนการเมืองแบบนี้ประเทศกูมี Thailand Only ที่เดียวในโลกเท่านั้น